วิธีการ concatenate ข้อมูล DNA sequence ครับถ้าเกิดเรามีมากกว่า 1 marker เนี่ย เราจะสามารถรวมกันได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเมื่อเราดึงไฟล์มาแล้วของแต่ละ marker นะครับ หรือแต่ละ locus เนี่ยนะครับ เราต้องเอามาอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันก่อน ในกรณีผมเอามาอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ two marker นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าแต่ละหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ อย่าง marker 2 นี้ผมมี 4 species นะครับ ก็จะเห็นมี 4 species ตัวนี้ unos dios trios and quadros นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง marker 1 นะครับ .fasta จะใช้ง่ายที่สุดนะครับ ก็จะมี 3 species นะจะเห็นว่าเราต้องตั้งชื่อให้ตรงกันก่อน ถ้าชื่อมันไม่ตรงกัน มันก็จะไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ วิธีการ concatenate ก็ง่ายมากก็ใช้ฟังก์ชันนี้ครับ concatenate sequence alignment เนาะแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ของเราที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเทาๆ ไม่ต้องตกใจกด Open ไปเลยครับ มันก็จะรวม sequence ให้เราเลยตามนี้เห็นไหมฮะ จะเห็นว่า quadros ตรงนี้เป็น question mark เพราะว่าmarker ที่ 2 ของเราตรงเนี้ยนะ marker ที่ 2 ของเราตรงเนี้ยเขาไม่มีspecies ที่ชื่อ species quadros อยู่นะครับ ก็เลยหายไป ก็เป็นการ concatenate ส่วนตัวที่มีชื่อทั้งสองอันก็จะมาเชื่อมกันนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็สามารถเซฟได้ ตั้งชื่อไปเลยเช่นผมตั้งชื่อ concatenate นะครับ แล้วก็เซฟเป็นFASTA เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกโอเคไป แล้วก็เลือกว่าจะไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็เลือกไว้ที่เดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ sequence data ครับนี่คือวิธีการ concatenate นั่นเองนะครับ